สวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้ท่านทั้งหลายที่มีทุนทรัพย์น้อยแต่ต้องการพระที่วงการเขาเรียกว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านของสายวัดท่าซุงเราถ้าเราจะเน้นเฉพาะรุ่นที่ทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกเป็นรุ่นเก่า ก็จะมีราคาเช่าหาค่างวดที่แพง จับต้องไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่ากังวลใจ ผมไปเจอรุ่นนี้มาเคยทำคลิปไว้แล้วเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็ได้มาชุดใหม่อีก เอามาให้ท่านดูผมจะเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นพระผงรวมมวลสารเก่าของหลวงพ่อวัดท่าซุงครับ เรียกสั้นๆว่าพระผงรวมมวลสารก็แล้วกันนะฮะ คำว่ารวมมวลสารในที่นี้คืออะไรครับเน้นย้ำหนึ่งข้อหนึ่งนะฮะคือว่ารุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกนะฮะเพราะถ้าทันราคาแพงไปแล้ว แต่รุ่นนี้สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมาหลังพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงท่านมรณภาพ ทางคณะสงฆ์วัดท่าซุง เลยมีมติต้องการทำพระเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้ร่วมทำบุญ เนื่องจากว่าหลังหลวงพ่อมรณภาพพบราคาวัตถุมงคลที่ทันท่านได้ปรับราคาขึ้นเป็น สิบหก เท่าตามคำสั่งพระเดชพระคุณท่านอย่างสมเด็จคำข้าวสมัยหลวงพ่อก็สิบ บาทปีที่ท้ายก่อนท่านมรณภาพก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยพอท่านเสียปุ๊บก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย พังมากก็เช่นเดียวกันเลยไม่สามารถแจกให้ผู้ร่วมทำบุญได้ คณะสงฆ์วัดท่าซุงเลยจัดสร้างพระชุดนี้จะมีตั้งแต่รุ่นร้อยวันมรณภาพหลวงพ่อ รุ่นหนึ่งปีมรณภาพหลวงพ่อและรุ่นแจกสังฆทานซึ่งทั้งหมดผมจะรวมไว้ในชุดนี้ชุดเดียวเนื่องด้วยว่าเป็นเนื้อหามวลสารเดียวกันทั้งหมด ที่ท่านเห็นเนี่ยผมเปิดราคาให้เลยสำหรับคนงบน้อยถ้าท่านจะเช่าหนึ่งองค์คือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อองค์ คลิปนี้กรุณางดเลือกองค์ทุกกรณีเนื่องจากว่าพระเยอะและคนจะต้องการสูง ถ้าเราให้เลือกทีละองค์ก็เสียเวลามากเกินไป แต่ท่านใดจะรับแบบถุงเดิมสังฆทานห้าองค์ผมจะคิดราคา สองพันสองร้อย บาทต่อถุงเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะเป็นถุงเดิมๆนะฮะถ้า ชุดนี้พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าออกเน้นสีแดงก็จะเป็นแก่ผงสมเด็จหางหมาก ถ้าสีขาวก็จะแก่ผงสมเด็จคำข้าวพูดง่ายๆสองแบบ เรามาดูองค์จริงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นี้นะฮะหลวงพ่อ สมเด็จองค์ปฐมหรือพิมพ์นี้หลวง หลวงพ่อสมเด็จองค์ปฐมเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ ทุกองค์ผมจะคิดราคาเดียวกันก็คือว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อองค์พระชุดนี้รับประกันความแท้และรับประกันว่าเป็นมวลสารรุ่นเก่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงยังทรงขันในราคาที่พวกเรายังจับต้องได้ เนื้อหามวลสารหลักหลักของรุ่นนี้คือ ที่สำคัญที่สุดก็คือผงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงปลุกเสกไว้ตั้งแต่ ในพรรษาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือที่ทางลูกศิษย์เขาจะเรียกกันว่า ผงวิเศษ สมัยก่อนหลวงพ่อท่านปลุกเสกเพราะมีเวลาวัดเรายังคนไม่เยอะยังไม่ดังพูดง่ายๆ แล้วท่านก็บอกกำชับไว้ว่า ต่อไปจะไม่มีเวลาทำผงชุดนี้แล้วเนื่องจากว่าคนจะมาเยอะมาก เราจะเห็นว่าท้ายๆท่านจะปลุกเสกเต็มที่ก็หนึ่งชั่วโมงอย่างเก่งมากๆเลยอย่างนานๆเลยนะก็คือสองชั่วโมง นะครับเนื่องจากว่าท่านป่วยและภาระการงานท่านเยอะ รุ่นนี้หลวงพ่อท่านเข้าสมาบัติเต็มอัตราถึงสามเดือนปลุกเสกผงเก่าเอาไว้และพอท่านมรณภาพทางคณะสงฆ์ก็ได้มีมติให้เอาผงนั้นมาสร้างรุ่นนี้ ส่วนผสมนอกจากผงวิเศษรุ่นนี้คือเกศาของท่าน เมื่อตอนแรกเริ่ม ท่านผู้การสถาพรนะฮะซึ่งเป็นศิษย์อาวุโสท่านมีดำริ จะให้ติดเกศาใส่องค์ละเส้นละเส้นแต่ก็เป็นการ เสียเวลาเกินไปหลวงพ่อวิรัตวัดธรรมยานอดีตพระเลขาหลวงพ่อฤาษีก็บอกว่างั้นก็ป่นป่นให้เป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ผสมไปเลย อันนี้คือข้อที่สองนะครับใส่เกศาท่านข้อที่สามก็คือเป็นผงคำข้าวผงหางหมากตามที่ท่านเห็นเนื้อหามวลสารจะเห็นสีถ้าสีแดงนี่คือแก่ผงหางหมากถ้าสีขาวนี่แก่ผงคำข้าว แล้วข้อที่สี่ก็คือใส่น้ำมันชาตรี แบบ original ใส่ไปเป็นมวลสารสำหรับพระชุดนี้ เพราะฉะนั้นพระชุดนี้ผมก็ต้องถึงบอกว่าเป็นพระราคาหลักร้อยที่พุทธคุณหลักล้านท่านใดต้องการเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้บูชาท่านใดต้องการในราคาเอื้อมถึงท่านใดต้องการในราคาที่สบายกระเป๋าเศรษฐกิจมันไม่ดีคุณ คุณจะใช้เงินกันคุณก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี คนทุนน้อยอยากได้ของดีผมจะแนะนำรุ่นนี้ไปเก็บตอนนี้ดีกว่าเก็บตอนแพง พระหลวงพ่อราคาขึ้นทุกรุ่น รุ่นนี้แม้จะไม่ทันหลวงพ่อแต่สืบประวัติแล้วเรารู้ได้เลยว่าออกวัดท่าซุงโดยตรงและหลังหลวงพ่อมรณภาพเขาใส่มวลสารแบบจัดหนักจัดเต็มราคาเลยเอื้อมถึงได้ที่ปล่อยออกมาคลิปนี้ก็คือราคานี้เลยนะฮะ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ เน้นย้ำก็คือว่าถ้าท่านเช่าองค์เดียวก็คือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทก็เป็นสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าท่านจะรับหลายองค์หรือจะท่านสิบ ยี่สิบองค์ก็แล้วแต่ผมก็จะคิดค่าจัดส่งแค่รอบเดียวคือห้าสิบบาทแต่ถ้าท่านรับถุงสังฆทานเดิมชุดห้าองค์เป็นถุงเดิมๆเก่าๆทั้งชุดเนี่ยผมจะคิดไป สองพันสองร้อย บาทบวกค่าจัดส่งอีกห้าสิบบาทเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้ความเดิมเพราะว่าหายากกว่าแบบปกตินะครับราคาชัดเจนนะวันนี้เนาะเพราะว่าหลายท่านสอบถามมาว่าอยากจะได้ ในราคาที่จับต้องได้ก็เลยต้องเป็นคลิปนี้ครับผมทำไว้ล่าสุดเมื่อประมาณหลายๆเดือนมาแล้วแล้วก็หมดไปนานนมเนแล้วลงคลิปรู้สึกว่าจะสองวันเท่านั้นหมด คลิปนี้ก็เอาตามที่ ท่านเห็นสมควรว่าท่านจะจองกันเมื่อไหร่ตอนไหน ผมก็คิดว่าไม่เกินสามวันนั้นน่าจะหมดเรียบร้อยนะครับ และถ้าหมดปุ๊บผมก็ต้องจำเป็นต้องปิดคลิปเพราะถ้าคนเขามาดูอีกสี่วันต่อไปอีกห้าวันต่อไปอาทิตย์ต่อไปเราไม่มีพระแล้วเราก็ลำบากมาถามกันเราก็ไม่มีพระให้เขาเราก็ลำบากใจเพราะฉะนั้นถ้าหมดเมื่อไหร่ก็คือคลิปนี้ก็จะอันตรธานหายไปทันทีนะครับ นี่ถ่ายจากหนังสือของ ทางวัดที่ได้ทำทำเนียบไว้นะครับเราจะเห็นได้เลยว่า เอ่อ เขาจะบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับนี่นะฮะ ผงมวลสารต่างๆได้ปลุกเสกไว้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อมีชีวิตอยู่ผงดินสอพองที่ผมพูดไปแล้วเนาะ นี่แล้วก็ผงปลุกเสกในพระอุโบสถทุกครั้งที่เหลืออยู่อันนี้ผมลืมพูด แล้วก็ผงคำข้าวรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นปืนแตกผงน้ำมันชาตรีเกษาของท่านนะครับอันนี้ถ่ายมาจากทำเนียบวัดโดยตรงเลย นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พุทธยาโนอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงองค์ต่อจากหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่า รุ่นนี้ นำเฉพาะของที่หลวงพ่อฤาษีท่านปลุกเสกไว้แล้ว เอามาทำใหม่ โดยที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ปลุกเสกซ้ำก็ได้เพราะว่า ผงเก่าล้วนๆเลยครับเป็นมวลส่วนมวลสารเก่าล้วนๆเลย นะฮะถือว่าเป็นรุ่น รวม ของของพิเศษของหลวงพ่อฤาษีก็ว่าได้ถึงขนาดว่าครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนท่านเคยกล่าวไว้ในเก็บตกนะครับตอนเสียงธรรมกล่าวถึงพระรุ่นนี้ไว้ดังนี้นะฮะ เดี๋ยวขอยกคำกล่าวที่หลวงพ่อเล็กท่านพูดไว้เลยนะครับท่านบอกว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นอยากจะแนะนำวัตถุมงคล ก็คือพระผงรุ่นร้อยวันหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงถ้าระบุให้ชัดก็คือหกกุมภาพันธ์ปีสามหก ถ้าถามว่าทำไมถึงจำได้แม่นยำตัวเลขได้ขนาดนั้นก็ต้องบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์มากับตนเอง ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหลวงพี่ท่านใดที่มีความเคารพนับถือในสายวัดท่าซุงอย่างตุ๊พ่อสิงห์วัดพระพุทธบาทถ้ำประไพ หลวงพ่อพระครูสุรินทร์วัดสุขุมารามหลวงพ่อวิรัตวัดธรรมยานหลวงตาวัชรชัยวัดเขาวงตัวอาตมาเองหรือท่านอาจารย์สมปองบ้านสบายใจก็อยู่กันครบถ้วน พระรุ่นนี้ใช้ผงเก่าของหลวงพ่อวัดท่าซุงมาสร้างพูดง่ายๆว่าไม่ต้องเสกก็ขลังพอแล้ว นะ วัตถุมงคลรุ่นนั้นจะเรียกว่ารุ่นรวมศิษย์หลวงพ่อวัดท่าซุงก็ได้แล้วก็รวบรวมผงหลวงพ่อวัดท่าซุงก็ได้ถ้าท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่บอกว่าวัตถุมงคลทั่วไปมีราคาแพง ก็ไปเอาของดีราคาถูกซึ่งอาตมาขอใช้สำนวนว่าเซียนในตลาดพระที่เขาเรียกกันว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน ท่านใดที่กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ กังวลเกี่ยวกับการดำรงชีวิตความเป็นอยู่สามารถใช้งานได้แต่ว่าต้องเป็นคนขยัน ภาวนา คำว่าขยันภาวนานี้ถ้าทำอย่างอาตมาก็เริ่มต้นด้วยอิติปิโสสามห้องสามจบถวายบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เสร็จแล้วก็ต่อด้วยพระคาถาเงินล้าน ท้ายที่สุดสรุปได้ว่าคุณพระศรีรัตนตรัยไม่มีอะไรสามารถเปรียบเทียบได้ถ้ากำลังใจของเรามั่นใจและมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีการปฏิบัติในรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นปกติท่านทั้งหลายจะมีแต่ความปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อครับ ก็ขอเป็นสั้นๆสำหรับคลิปนี้สักสิบกว่านาที เพราะว่าข้อมูลชุดเต็มถ้าเล่าหมดก็น่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงมันจะมากเกินไปนะครับ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งว่าขอราคานี้เปิดเผยเป็นสาธารณะถ้าท่านใดจะรับท่านต้องกดลิงก์ไลน์ข้างล่างงดทางโทรศัพท์ทุกกรณี ใครโทรมาสั่งจองทางโทรศัพท์ผมจะงดรับจองเพราะคนจะโทรมาเยอะมาก มันจะไม่มีรายละเอียดอื่นๆเลยเราต้องแอดไลน์กันมาไลน์ก็ผมก็อยู่ข้างล่างถ้าท่านทำไม่เป็นท่านก็วานลูกวานหลานวานคงข้างบ้านก็ได้บอกว่าดูคลิปนี้เสร็จอยากเช่าจังเลยทำยังไงดีเดี๋ยวเขาก็เนี่ยใต้ช่องใต้ที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันจะมีให้กดคำว่าสนใจพระเครื่องเพิ่มเติมคลิกที่ไลน์คุณกดเข้าไปแล้วแอดเพิ่มเพื่อนเลยแล้วคุณบอกว่าสนใจพระผงรุ่นมวลสารหรือว่าสนใจเช่าพระผงรุ่นรวมมวลสารที่ออกคลิปนี้ครับหรือว่าแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาก็ได้คุณจะรับกี่องค์คุณก็บอกคุณจำนวนไปหนึ่งองค์ผมก็คิดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสิบองค์ก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรก็แล้วแต่ใครจะจองร้อยองค์ผมก็มีนะแต่ว่าต้องขอค่าจัดส่งท่านละห้าสิบบาทด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าแพ็คอย่างดีแค่ห้าสิบบาทที่ขอท่านเนี่ยมันไม่ไม่เหลือแล้วครับผมขอเข้าเนื้อกล่องละยี่สิบบาทผมหมดไปประมาณเจ็ดสิบค่ากล่องเอ่ยค่าละเอยสารพัดแต่ก็ช่างมาเถอะนะฮะเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบครับถ้าเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงไม่ไหวราคาค่างวดสูงเหลือเกินแล้วก็ไม่รู้ว่าที่จะไปเก็บแบบถูกๆมันจะแท้เปล่าผมเน้นย้ำรุ่นนี้เพราะยังไม่มีของปลอมออกมาเป็นมวลสารเก่าของหลวงพ่อตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อฤาษีท่านเข้าสมาบัติเต็มอัตราปลุกเสกให้ผงคำข้าวผงหางหมากน้ำมันชาตรีผงพุทธคุณทุกอย่างเกศาของท่านก็ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อองค์ก็คิดว่าขอให้ท่านทั้งหลายดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจจองกันให้ทันคลิปที่แล้วมีคนร้องไห้น้ำตาตกไปหลายคนเพราะว่าถ้าบอกหมดก็คือหมดไม่มีไม่มีคือไม่มีจริงๆครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะมีประมาณสักสองร้อยกว่าองค์ก็คิดว่าน่าจะทันสักวันสองวันนี้ก่อนที่จะหมดท่านรีบสั่งจองกันมาในไลน์ได้เลยวันนี้คุณพงศ์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ